ราศีมีนสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะ มาดูลักษณะแรกดีกว่านะครับ ลักษณะแรกนิสัยเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระพิฆเนศนะครับ คือนิสัยเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ เป็นคนที่เก่งรอบด้านรอบตัว เป็นคนที่มีศักยภาพในการหาเงินหาทองเนี่ยเป็นคนที่มีมีฐานะเออมีมีความรวยนะเออมีฐานะที่ดี มีคนที่เป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่มีภูมิฐานดีหน้าตาดีนะเออ perfect นะพอขึ้นเป็นพระพิฆเนศเนี่ยมันเขาเป็นคนที่ดีรอบด้านเลยทีเดียวนะครับ แล้วมาดูซิว่าทัศนคตินะครับของคนลักษณะที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น The Tower ไพ่ขึ้นปราสาททรายนะครับเป็นคนมีความคาดหวังเยอะนะในความรักมีคนเลือกเยอะอืมไม่คือเก่งแล้วเขาก็เลือกเยอะเหมือนกันกับความรักที่เขาอยากจะได้ที่ความรักที่ดี ความรักที่ perfect นะมีกำแพงใจค่อนข้างสูงเหมือนกันเป็นคนคนนี้นะครับ แล้วมาดูซิว่าเออเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจใครเยอะนะ เป็นคนที่เออไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจใครบ้างนัก เขาก็เหมือนสามารถทำด้วยตัวเองได้หลาย ๆ อย่างอ่ะมันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยได้แคร์ใครมากนัก เป็นคนที่สร้างความสุขในแบบที่ตัวเขาต้องการนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่า ๆกับคุณ อายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูสิไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่านะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างสำหรับลักษณะที่หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นคันธีไพ่ขึ้นราชาถือถ้วยนะครับคือเขาเป็นคนที่เออเวลาทำอะไรเนี่ยเขาเก็บอารมณ์เก่งนะมันตอนแรกอ่ะมันเหมือนกับว่าเออเขาไม่ได้สนใจอะไรอ่ะแต่บางทีเขาก็สนใจเออบางทีเขาดูเหมือนจะสนใจบางทีเขาก็ไม่สนใจ เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งในแบบ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาคิดยังไงแบบนั้นเลยนะเออดังนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันใครที่ชอบลักษณะที่หนึ่งเนี่ยบางทีสิ่งที่เขาแสดงออกมาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดก็ได้ ก็ต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้ตัวเขาว่าเขารู้สึกอย่างไรกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะต่อมาดีกว่านะลักษณะที่สองเป็นอย่างไรนะครับ นิสัยของลักษณะที่สองดูซิเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นไพ่เอ่อคนป่วยนะคือเขาไม่ใช่คนป่วยนะแต่เขาเป็นคนที่ขี้เหงาเออเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยเขามักจะสร้างความแบบตื่นเต้นให้กับตัวเองนะเป็นคนที่ชอบใฝ่หาความรู้ใฝ่หาความสนุกสนานเออชอบสร้างเสียงหัวเราะไม่ชอบให้คนมานั่งหงอยนั่งเศร้าซึมแบบเนี้ยคือเขาเป็นคนที่แบบชอบเติมเต็มความรู้สึกให้กับผู้คนคนรอบข้างนั่นเองนะครับ แล้วทัศนคติเป็นอย่างไรดูซิทัศนคติไพ่ขึ้นเป็นต้องมาทำอะไรสักอย่างนะในเรื่องของความรักเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ความรักแบบมันเสื่องซึมอะอยากให้ความรักมันมีความสุขมากยิ่งขึ้น อะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึกแบบเฉยๆไม่สนุกสนานเนี่ยโอ้เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเลยนะแล้วเป็นคนที่คาดหวังเยอะนะกับความรักความสัมพันธ์ แล้วเป็นคนที่แบบรักใครก็มีแอบมีแบบเซอร์ไพรส์แบบนั้นด้วยนะครับ แล้วดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะชอบเข้าหาคนนะเนี่ยนะเออชอบเจอคนชอบมีความสุขกับคนรอบข้างชอบสร้างเสียง หัวเราะรอยยิ้มกับผู้คนนะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนต่างประเทศนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่าสำหรับลักษณะที่สองไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นชีวิตลิขิตเองนะคนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบเดาทางยากอ่ะบางทีเขาก็ friendly อ่ะชอบเข้าหาคนนู้นคนนี้คนนั้นทำให้บางครั้งก็มองไม่ค่อยออกว่าเขารู้สึกยังไง <laughs> คล้ายๆลักษณะหนึ่งเลยนะลักษณะหนึ่งนี่คือเขาเป็นคนแบบค่อนข้างเล่นตัวแต่คนคนนี้คือเขาเป็นคน friendly เกินอ่ะบางทีก็เออคืออาจจะแบบเฮ้ยชอบคุณแต่เหมือนแบบเฮ้ยทำไมทำเหมือนเท่าๆคนอื่นหมดเลยแบบเนี้ยนะมันก็เป็นการที่คุณต้องถามเขาตรงๆคุยเขาตรงๆเนี่ยคนนี้ก็จะเปิดเผยบอกคุณด้วยเช่นกันนะครับมาดูลักษณะต่อมานะครับลักษณะที่สามนะลักษณะที่สามว่าอย่างไรดูสินิสัยของลักษณะที่สามดูสิเป็นอย่างไร อืม ไพ่ขึ้นเป็น ไพ่ให้เงินนะครับคือเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะเวลาใครตกทุกข์ได้ยากใครที่ไม่สบายใจอะไรก็ตามเนี่ยเขาชอบช่วยเหลือคนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาทุกข์ต่อหน้าเออชอบช่วยเหลือแบบเต็มที่นะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะทุกข์ก็ตามนะครับแล้วมาดูเรื่องของทัศนคตินะครับเป็นอย่างไรสำหรับลักษณะที่สาม ไพ่ขึ้นเป็นวันที่ฉันป่วยขึ้นเป็นสี่ดาบนะความรักเขาก็อยากได้ความรักดีๆนะจริงๆแล้วเขาค่อนข้างจะมีความผิดหวังในความรักมาเยอะนะครับเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่แบบเวลาให้ใจคนอื่นก็ให้ใจความรักเนี่ยมันก็หนักด้วยนะไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เป็นเรื่องที่เขาเองเนี่ยก็อยากจะมีความรักดีๆนั่นแหละอยากให้คนสร้างความสบายใจให้เขาบ้างเพราะเขาช่วยเหลือคนมาเยอะอืมแต่ถามว่าเขาพร้อมที่จะให้ความรักกับใครไหมคือพร้อมเต็มที่อยู่แล้วพร้อมเปย์ด้วยสายเปย์ด้วยนะเพราะเขาค่อนข้างจะอยากได้ความสัมพันธ์ดีๆนั่นเองนะครับแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะคือเขาเป็นคนที่ชอบที่จะเติมเต็มคนอื่นน่ะสร้างความสุขให้คนอื่นดังนั้นเขาก็อยากจะ ให้ความสุขผู้อื่นโดยที่ตัวเองก็อยากมีความสุขกับการให้ความสุขนั่นเองนะครับเอ่อดูซิว่าเขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ เขามีอายุเท่าๆกับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่าสำหรับลักษณะที่สามไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น The Fool ไพ่ขึ้นเรือเล็กควรออกจากฝั่งนะครับคนคนนี้คือเขาทำเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์นะแล้วก็ทุกๆอย่างที่เขาทำเนี่ยมันทำเพื่อที่จะมีความสุขในความสัมพันธ์เพราะเขาให้ใจให้เงินให้ทุกอย่างไปก่อนเลยนั้นมันเป็นเหมือนการที่หากใครเฮ้ยไม่ได้ชอบคนลักษณะที่สามเลยอะแล้วก็แต่เขาให้อะมันก็ต้องมีการปฏิเสธกันบ้างมันก็ต้องมีการให้ใจกันบ้างเพราะค่อนข้างจะปลูกจิตปลูกใจกับตัวคุณหรือปลูกจิตใจใครก็ตามที่เขารักนะหากใครที่ไม่ชัดเจนก็อย่าเพิ่งเข้าหาดีกว่ามันจะทำเป็นเป็นการทำร้ายจิตใจตัวเขาด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสถานที่กันบ้างดีกว่านะ จะเจอทั้งสามลักษณะนี้ที่ไหนได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นวาดรูปนะครับ เออ ตามสวนสาธารณะก็ได้ หรือเป็น เอ่อ ในเรื่องของการแบบ เฮ้ย ไปดู ไปเดินดูคน เดินเล่น ไปเดินดูคนวาดรูป หรือคุณไปวองไปวาดรูปตามสวนสาธารณะหรือที่ต่างๆนะ ที่ เอ่อ มีเอาไว้สำหรับ เออ วาดรูปนะ หรือว่าไปตามแกลเลอรี่วาดรูปก็ได้นะ แกลเลอรี่ตามศิลปินต่างๆ เกี่ยวกับภาพวาดต่างๆ ก็มีโอกาสได้พบได้เจอทั้งสามลักษณะนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะ เออ ไปตามคาเฟ่สัตว์ก็ได้นะ คาเฟ่น้องหมา คาเฟ่น้องแมวนะครับ ก็จะมีโอกาสได้พบได้เจอทั้งสามลักษณะนี้จากการไปเที่ยวคาเฟ่ การ การไปพบเจอเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของพูดคุย เออ ลองชวนเพื่อนนะ ไปข้างนอกบ้าง ไปพูดคุย ไปกิน ไปดื่ม อ่า คาเฟ่ ไปกินอาหาร เออ มีโอกาสได้พบไปเจอกับเพื่อนของเพื่อน ทุกคนรู้จัก ทำให้เจอทั้งสามลักษณะนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของลักษณะที่ต้องระวังดีกว่านะ เออ ผมจะแถมในเรื่องของลักษณะที่ต้องระวังนะครับ ต้องระวังลักษณะอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเบื้องหลังนะครับ อืม คุณคนนี้ต้องระวังนะในเรื่องของเบื้องหลังของเขาในสิ่งที่คุณไม่รู้นะครับ แล้วเขาจะเป็นคนที่คุณรู้จักเข้ามาหาตัวคุณในช่วงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วมันต้องระวังอะไร ไพ่ขึ้นคว้าชัยเหมือนว่ามันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องพึ่งคุณ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาแหละ เอ่อ ต้องให้คุณช่วย เป็นได้ทั้งเรื่องงาน เป็นได้ทั้งคนที่ทำงานด้วยนะ เอ่อ จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า คนที่ทำงานร่วมกัน เป็นคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกับตัวคุณนะครับ อ่ะ ว่าอย่างไรต่อ ไพ่ขึ้นเป็นตัดขาดนะ มันเข้ามาพร้อมผลประโยชน์นะ แล้วเป็นความรักอย่างไรนะ มันเป็นเหมือนว่าคุณชอบในรูปลักษณ์ของเขานะ คุณชอบใน เอ่อ น้ำเสียงของเขานะ มันเป็นเหมือนกันว่าเขามาขอความช่วยเหลือด้วยความออดอ้อนนะ <laughs> ด้วยความออดอ้อนแล้วทำให้คุณรู้สึกหลงไปกับเขาว่า เอ๊ะ หรือว่าเขา เออ รู้สึกดีกับคุณนะ คุณคิดของคุณอยู่ข้างเดียวนะ บางทีคุณอาจจะแอบชอบเขามาอยู่แล้วก็ได้ แล้วคุณรู้อยู่ๆเขาก็ตรงปรี่เข้ามาหาตัวคุณให้คุณช่วยเหลืองาน แต่บางครั้งเขาก็มาพร้อมผลประโยชน์ มาพร้อมกับ เอ่อ การหลอกลวงคุณโดยที่ไม่ตั้งใจ อันนี้ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกัน เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเขาได้ประโยชน์แค่ฝ่ายเดียว ต้องระวังให้มากๆนะครับ ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ